ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ เราจะได้เห็นข่าวเกี่ยวกับการที่บอกว่ามีผู้ติดตามไม่ถึงหมื่นจะถูกแยกเป็น User นะครับหรือว่าผู้ติดตามที่เกินหมื่นขึ้นไปแล้วจะถูกเป็น Creator นะครับสรุปแล้วข่าวนี้มันจริงหรือว่าข้อมูลมีที่มาที่ไปยังไง เดี๋ยววันนี้ครูอิ๊ดดี้จะมาบอกคุณให้วิเคราะห์เองเป็น อันดับแรกต้องชี้แจงอย่างนี้นะครับว่าข้อมูลอะไรก็ตามที่ทาง TikTok ประเทศไทยเขาอัปเดตหรือว่าเขาแจ้งออกมาครับ จะถูกส่งมาที่ข้อความ Inbox จาก TikTok โดยตรง นั่นแปลว่าเมื่อ TikTok มีการอัปเดตทุกคนจะได้รับข้อมูลนี้เหมือนกัน ส่วนที่บอกว่าผู้ติดตามไม่ถึงหมื่น นั่นคือการทำคอนเทนต์เชิงเปรียบเทียบ ให้เห็นว่าเฮ้ยถ้าคุณนะมีผู้ติดตามถึงหมื่นเป็นต้นไปนะคุณจะเกิดข้อดีอะไรในช่อง TikTok คุณบ้างอาจจะแบบว่ามีความน่าเชื่อถือสามารถทำรายได้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นมันเป็นเพียงแค่วิธีการสื่อสารในการทำคอนเทนต์แค่นั้นเองครับ ส่วนใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อหรือยังทำเล่นๆต่อไปก็แล้วแต่เป็นสิทธิ์ของทุกๆคนนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้ TikTok ประสบความสำเร็จให้ยั่งยืนยืนระยะให้ยาวนาน โปรดใช้วิจารณญาณในการเสพทุกคลิปดูทุกคอนเทนต์นะครับสำหรับวันนี้ครูอิ๊ดดี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนในการออกมาทำคลิปมาทำคอนเทนต์ คลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้เพื่อนหลายคนยังไม่รู้ฝากกดแชร์และรีโพสต์ด้วยนะครับ